สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับสาวอีสานคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานมีของป่ามา กิน ให้เบิ่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานได้ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ของป่า ของอยู่ใต้ดินพี่น้อง นี่จ้ะ แมงเงาทอดจ้ะ แล้วก็ จิโปมค่ะพี่น้อง แมงจิโปม ทอดใส่ ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็ ใบเตยจ้ะ ใบมะกรูดมีอันเดียว ของแซ่บพี่น้องของหายาก กลก็ยากพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นไปกลมาให้จ้ะพี่น้อง เอามาทอด กรอบๆโรยรสดีพี่น้องสุดยอดมีเท่านี้ นี่ค่ะ ของแซ่บจ้ะพี่น้อง ก่อนจิลงมือกิน สาวอีสานก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอีสานเนาะค่ะ มาจ้ะพี่น้องมาลงมือกินนำกันจ้ะ อุ้ยโทษด้วยจ้ะ ผู้ใดมักมาทางนี้จ้ะพี่น้อง อาหารบ้านๆเฮา ลงมือจิโปมก่อนนะพี่น้อง นี่จ้ะ จิโปม อืมกรอบ หกสิบตัวพี่น้อง ขากระบอกออก ยำเลย เนื้อเงาจ้ะ ตัวนี้งามใหญ่พอ ใบมะกรูด ตะไคร้ทอดจ้ะ ขายตัวละสองบาทมันได้พี่น้องแมงจีโป่ม สองบาทสามบาท ตะไคร้ทอดจ้ะ ทุบทุบทุบ เอาไปทอด หอมจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆค่ะ อืม อันเนี้ย แซ่บมัน หอม คันแดง ซับซับมุกพี่น้อง ได้หลายมาหมก ทอดก็แซ่บหมกก็แซ่บจ้ะ กี้ปมตำป่นก็แซ่บพี่น้อง ใบเตยพี่น้อง ดึงขี้มันออกมาพี่น้องดากมัน หยิก ดึงออกมา ตีนมันหยำหยับ มันกอปาก